สวัสดีจ้า Hi everyone. นี่สาวผู้ไทยได้ไรได้ไรเต้นเต้น เต้นเต้นเดี๋ยวสาวผู้ไทยเปิดก่อน <laughs> สาวผู้ไทยได้อะไรมา อู้ เทศกาลอะไรเนี่ย กินขนมสิ้นซิมหรือ อู้เต้วแนว <laughs> เบิ่งจ้า นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สาวผู้ไทยละขึ้นฮอดอีแครเอแคบ้านเฮาเนาะเอแคเมืองไทยนี่ มันเป็นอาหารเทศกาลกินขนมไอ้นี่แหละจ้ะ มันเป็นครีม แล้วก็เป็นมะพร้าว แล้วก็ขนมปังปุ๊ใส่กันสองอันสองชิ้นจ้ะ นี่ สามีสาวผู้ไทยซื้อมาให้ กินกับกาแฟอู้ตุย ดูจ้ะ มันสิกินคือแฮมเบอร์เกอร์อยู่ <laughs> สาวผู้ไทยสิกินนะเบิ่งเด้อ อุ้ย มันน่าจะอร่อยนะ อืม จ้ะ อืม มันเป็นครีมข้างในแต่ไม่หวานอ่ะ อ่า แต่บางบางร้านมันจะหวาน อันนี้ไม่หวานอ่ะอู้อร่อยอ่ะ อืม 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 แซ่บ อู้แซ่บอีหลีเด้ อืม สาวผู้ไทยเห็นตอนแรกสาวผู้ไทยคิดว่าเป็นอันมาอยู่นี่ใหม่ๆเนาะปีแรกอะสาวผู้ไทยนึกว่าเอแค <laughs> เทศกาลขนมเอแคลร์ <laughs> มันไม่ใช่ เอแคร์มันจะเป็นห่อแล้วก็มีข้างในเนาะแต่อันนี้ก็เพิ่มเติมเอแคร์ใหญ่ <laughs> อืม อืมยกโป๊ะ แถมก้อยคือเก่าอืมแซ่บอีหลี อืม อืม แซ่บมาก อืม อืม แซ่บจ้ะ มันจะติดคอมันกาแฟด้วย ปะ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 ปาด อร่อยนะ ครีมไม่หวาน ครีมเขาจะไม่หวานมากสาวผู้ไทยก็ชอบกินมันไม่หวาน มันจะเป็นแบบไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะแม่ ส่วนมากมันจะหวานที่ครีมที่มันเป็นมะพร้าวนะแม่ ครีมแบบเนี้ยที่มันเป็นมะพร้าวข้างใน ถ้าเป็นครีมแบบเนี้ย ริบบิ้นครีมจะไม่หวาน ก็เหมือนที่เราใส่กับ คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ที่ใส่กับกาแฟเนาะทั้งหลายอะ่ะ บ้านนี้ก็ชอบกินครีม ผสมกับกาแฟเหมือนกันจ้ะ อร่อย แซ่บคือเอา อืมมีงานิดๆ ส่วนมากสาวเราจะกินหนึ่งปีครั้งหนึ่งอ่ะไม่ค่อยได้ซื้อกินบ่อยนะ มันมันมันอ่ะ ไม่ค่อยซื้อกินบ่อยหรอก ปีนึงจะกินครั้งหนึ่งกินเฉพาะช่วงเทศกาล ช่วงเทศกาลนานๆ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งอ่ะแค่นั้นแหละเพราะมันนั้นมันหวานเยอะเกินเนี่ยเราไม่ชอบกินทุกทุกวันทุกอะไรเงี้ย หวานเกินไปขนาดมันหวาน แต่เขาก็มีขายตลอด แต่ช่วงนี้จะมีเยอะหน่อย <laughs> เพราะมันเป็นเทศกาล อืม อืม แซ่บ เวอร์ สาวผู้ไทยไม่ใช่ขาทำ สาวผู้ไทยเป็นขากิน <laughs> น่ะ เห็นบอ แซ่บมากสาวผู้ไทยเป็นคนชอบกินอะไรที่ครีมครีมแต่ เป็นมันๆเยอะก็เนาะแต่เอาไปใส่กับ ไอซ์กาแฟก็ได้อย่างเงี้ย อืมโอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยด้วยนะคะ SasinaSweden นะคะ ขอบคุณมากค่ะ